JasonStatham ชายคนนี้มีงานทำเสมอและเปลี่ยนงานบ่อยยิ่งกว่าเด็ก Gen Z
มีอะไรให้ทำไหมครับ มีงานให้ทำไหมครับ
เขาเป็นทั้งคนขับรถใน The Transporter เป็นช่างใน The Mechanic เป็นนักฆ่าใน Killer Elite เป็นโจรปล้นธนาคารใน The Bank Job เป็นสายลับใน Spy เป็นคนเลี้ยงผึ้งใน The Beekeeper และแน่นอนครับ เป็นคนทำงานใน A Working Man
Excuse me, it's not your business.
เรียกได้ว่าทำงานเยอะเหมือนติดหนี้เลยครับ
Holy shit.
แต่รู้ไหมครับว่าชีวิตจริงของพระเอกสายบู๊คนนี้มีเส้นทางอาชีพที่เปียกปอนมาก่อน นั่นก็เพราะเขาเริ่มต้นด้วยการเป็นนักกีฬากระโดดน้ำทีมชาติอังกฤษครับ เขาเคยร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิกและกีฬาเครือจักรภพ แต่ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ แต่การเป็นนักกีฬามันก็ช่วยให้เขามีพื้นฐานรูปร่างที่ดีครับ จนไปสะดุดตาเอเจนซี่เข้าทำให้เขาได้เข้าสู่วงการนายแบบ และได้เซ็นสัญญากับแบรนด์ดังอย่าง Tommy Hilfiger Levi's และ French Connection แต่ที่เด็ดกว่านั้นก็คือครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นแบบนี้ นี่คือลุคของ JasonStatham จากมิวสิกวิดีโอเพลง Coming On ของ Charmaine ในปี เก้าสิบสาม ครับ และนี่ก็คือลุคของเขาจากเพลง Run to the Sun ของ Erasure ในปี เก้าสิบสี่ ซึ่งเห็นได้ว่าสลัดภาพนักกีฬากระโดดน้ำไม่ออกจริงๆครับ
Remember, you are not a salmon.
แต่ครั้งหนึ่งเขาก็เคยต้องทำอาชีพที่dark กว่านั้นครับ เจสันเคยเล่าว่ามีช่วงหนึ่งที่แกเคยเป็นนักต้มตุ๋นต้องหลอกขายน้ำหอมปลอมอยู่ข้างถนนให้กับผู้คน แม้ว่าเขาจะไม่ได้ภูมิใจกับมันมากนัก แต่ว่านั่นก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้เขาได้ก้าวเข้าสู่อาชีพนักแสดงครับ เพราะผู้กำกับกายริชชี่ชอบภูมิหลังนี้ของเขามาก จึงได้ชวนมา cast หนังเรื่อง Lock Stock and Two Smoking Barrels ที่มีตัวละครซึ่งกายเขียนขึ้นมาเหมือนกับเขาเป๊ะ ซึ่งนั่นก็ทำให้เจสันได้รับบทเบคอน นักต้มตุ๋นที่เป็นบทแจ้งเกิดของเขา
You're not up here shopping, you're up here shoplifting. Bacon.
หลังจากนั้นเจสันก็ได้ร่วมงานกับกายริชชี่อีกหลายเรื่องจนโด่งดัง และกลายมาเป็นแอคชั่นสตาร์แถวหน้าของฮอลลีวูดยุค สองพัน ตีคู่มากับ The Rock Dwayne Johnson ก่อนจะได้มาซัดกันในแฟรนไชส์ Fast and Furious
No way. This guy's a real ass.
นอกจากนี้ก็มีหนังบู๊หลากอาชีพที่พูดถึงไปเมื่อต้นคลิปครับ ซึ่งเป็นเหมือนกับเอกลักษณ์ของเขาเลย โดยหนังเกี่ยวกับอาชีพเกี่ยวกับที่ทำงานแบบนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วในวงการภาพยนตร์เขามีศัพท์เฉพาะอยู่นะครับ เขาเรียกกันว่า workplace drama อย่างเรื่อง The Bear และ Devil Wears Prada
Everybody know.
That's her part.
Not system. System, baby.
System. System.
แต่กับหนังของเจสันเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้า category นั้นซะทีเดียวครับ เพราะว่าเรื่องราวส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้โฟกัสที่งานของเขา แต่เป็นเรื่องที่ตัวละครของเขาต้องเจอระหว่างนั้นต่างหาก ซึ่งมันก็มีpattern ด้วยครับ เรื่องราวมันมักจะเริ่มต้นด้วยการมีผู้ชายคนหนึ่งที่ทำงานของเขาซึ่งมักจะเป็นชื่อหนังนะครับ แล้วก็มีกุ้ยหรือนักเลงมาทำเรื่องไม่ดีกับเขาหรือว่าคนที่เขารัก เขาเลยพยายามไปแก้ไขสิ่งต่างๆ ให้มันถูกต้อง แต่กลายเป็นว่าเรื่องมันใหญ่กว่าที่เขาคิดครับ เพราะพวกผู้ร้ายเนี่ยมักจะอยู่ในแก๊งอาชญากรอะไรสักอย่าง แล้วเราก็จะได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วตัวละครของเขาเนี่ยเคยเป็นอดีตทหารหรือว่าสายลับมือฉมัง หลังจากนั้นพวกลูกกระจอกก็จะโดนอัดจนเละ และเจสันก็จะได้ไปปราบบอสใหญ่ พร้อมทั้งพ่นสแลงอังกฤษนิดหน่อยระหว่างเรื่อง
She was the only person who ever took care of me.
สุดท้ายปมอาชญากรรมก็จะถูกคลี่คลายครับ และเรื่องราวก็จะจบลง
Oh no.
แม้หนังเหล่านี้จะไม่ใช่หนังดีเด่นชิงรางวัลอะไรนะครับ แต่ว่าผู้ชมส่วนใหญ่ก็เห็นตรงกันว่ามันหยดติ่งเลยครับ ทั้งนี้ครับด้วยภาพจำของเจสันในหนังแบบนี้เนี่ยก็มีบางคนตั้งคำถามว่าทำไมอยู่ในวงการมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยเจสันยังติดอยู่กับบทบาทแล้วก็หนังแอคชั่นแบบนี้อยู่เลย เขาควรจะมีชื่อเสียงแล้วก็ประสบความสำเร็จกว่านี้หรือเปล่า แต่จริง ๆ แล้วถ้าเราว่ากันแบบไม่เป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยการได้เป็นตัวเด่นในแฟรนไชส์ Expendable ที่รวมดาวบู๊ทั่วโลกเอาไว้ ก็น่าจะเทียบได้กับออสการ์ของหนังสายต่อยตีแล้วครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ อยากให้ JasonStatham ทำอาชีพอะไรอีกลองคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดใน Move มัน อี พี นี้ ส่วน อี พี หน้าเราจะ Move ไปมันเรื่องไหนกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ
ตื่นตอนเช้า คิดถึงกันบ้างไหม